สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเปิ้ลและช่องคุณนายตื่นสายนะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เพราะเปิ้ลมีภารกิจจะไปพิษณุโลก เปิ้ลก็เลยจะพาทุกคนกินแล้วก็เที่ยวพิษณุโลกใน 1 วันกับเปิ้ลเลยนะคะ และพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือเปิ้ลจะนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ไปค่ะ ส่วนตอนกลับเนี่ยเปิ้ลจะขับรถกลับ นี่เปิ้ลไม่ได้นั่งรถไฟมาร่วม 20 ปีแล้วนะคะไปงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวพิษณุโลกด้วยกันค่ะ 39 40อันนี้40 39อันนี้อะไรคะ ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะคะ นี่เป็นรถปรับอากาศนะคะ เป็นด่วนพิเศษขบวนนี้จะออกเดินทาง 8:50 จะไปถึงพิษณุโลกก็ประมาณ บ่ายสองครึ่ง นะคะ ตื่นเต้นไหม ไม่ได้นั่งรถไฟมา 20 ปีได้แล้วนะ 8:54 ออกเดินทางแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ที่แพร่กำลังเข้าอุตรดิตถ์บ่ายโมงพอดีเลย เปิ้ลก็เลยสั่งนี่ค่ะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งกับหมูสับกินก่อนที่จะถึงพิษณุโลกนะคะ กับวิวบรรยากาศสองข้างทางกัน กินมาม่าบนรถไฟอร่อย
อีกกี่ชั่วโมง อีกชั่วโมงครึ่ง
อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ
ก็ถึงพิษณุโลกแล้ว
กินด้วยกันนะคะ ถึงแล้วพิโลก ตอนนี้เตรียมลงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ นิดหน่อย ประมาณ 5 นาทีนะคะเหลือ 5 นาที ถึงแล้วสถานีพิษณุโลก โอ้จำได้แต่ก่อนเคยนั่งมาแล้วเราลงไปไม่เป็นตลาด ไปกันไม่ได้มาแบบ 20 ปีแล้วอะทุกคน ตอนนี้เปิ้ลกำลังเรียก Grab เพื่อจะไปทำธุระก็คือจะมารับรถที่พิษณุโลกนั่นเองค่ะ พอดีเปิ้ลอยากได้รถแบบเหมือนเป็นตู้คันเล็กๆเอาไว้ขายของ เพราะตอนนี้เปิ้ลทำแบรนด์เสื้อใช่ไหมคะ แล้วแบบว่ารถคันเดิมขนไม่พอ ตอนนี้ก็เลยมาได้น้องที่พิษณุโลกเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะขับกลับเชียงใหม่กัน นี่ค่ะเปิ้ลมารับน้องคันนี้นะคะกลับไปช่วยงานที่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่วัดใหญ่นะคะหรือว่าชื่อเต็มๆเขาก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะแต่คนพิโลกเขาก็เรียกกันว่าวัดใหญ่เพราะว่าที่เนี่ยมีพระพุทธชินราชที่เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดเลยไปค่ะเราไปกราบพระกันสวย สวยมากเลยค่ะ โอ้โหไม่ได้มานานมาก ทุกอย่างชัดเจนเป็นระบบระเบียบนะคะว่าถอดรองเท้าตรงไหนแล้วเข้ามาสักการะพระพุทธชินราชตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขามีผ้าถุงให้ผู้ชายก็มีกางเกงหรือผ้าคลุมไหล่แต่พอดีเปิ้ลเอามาเอง <laughs> เปิ้ลพกมาตั้งแต่ในรถแล้วเพราะว่ารู้ว่าวันนี้จะมาวัด สวยไหมคะทุกคนสวยมากๆ เสียบด้วยกันค่ะ โชคดีมากเลยนะคะทุกคนรับรถแล้วก็ขับมาถึงวัดใหญ่ใช่ป่ะคะแล้วท่านเขาก็พรมน้ำมนต์ให้ด้วยเขาอวยพรให้ใหญ่เลยบอกว่าให้เรามีแต่ความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครมาพิษณุโลกแวะมาเที่ยววัดใหญ่นะคะมาไหว้พระพุทธชินราชกันค่ะเนี่ยค่ะสวยมากเลยตอนนี้มันอยู่บริเวณของพระวิหารหลักนะคะเราสามารถเดินได้ทั่วบริเวณที่เขามีเลยนะคะ โอ้โหเยอะมากโอ้พระพุทธรูปเยอะมากเลย เดินมาจนสุดก็จะมาเจอกับหลวงพ่อดำเนี่ยนะคะใช่มาเจอกับหลวงพ่อดำค่ะเอาช็อกโกแลตกับชาไทยแล้วกันค่ะ อากาศร้อนแต่วันนี้พิษโลกไม่ร้อนนะพิษโลกมีฝนแต่เราก็อยากเติมไอติมไผ่ทองค่ะรสชาไทยเขาบอกว่ามาใหม่กับรสช็อกโกแลต อร่อย ฉ่ำอร่อยค่ะไหว้พระเสร็จแล้วรับรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิ้ลเข้าไปโรงแรมก่อนพักที่โฮลาเทลนะคะงั้นไปที่พักกันค่ะ เม็ดบัว เอามาขายสดๆเลย นี่มาถึงโรงแรมแล้วค่ะใช้เวลา1 นาทีเพราะว่าโรงแรมอยู่ติดกับวัดเลยงั้นเดี๋ยวขึ้นไปเช็คอินกันค่ะราคาห้องนี้ 1,100 ค่ะ โอเค อยู่ติดกับวัดใหญ่เลยเข้ามาเลยค่ะนี่ค่ะโอเคเลยนะเป็น king size นะคะทุกคนก็มีทีวีชากาแฟเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆให้เราแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้อ๋อก็จะเป็น วิวตึกที่สามารถมองลงไปเห็นลานจอดรถ อ้าวไม่มีแม่น้ำพอดีไม่ได้อยู่ฝั่งแม่น้ำ <laughs> นี่โรงเรียนเนี่ยมีเสาธง สะดวกตรงที่แบบว่าเขาอยู่ในเมืองเลยค่ะแล้วก็นี่มีเครื่องดื่มให้ ในตู้เย็นมีขนมขนมไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย สบู่แชมพู shower gel อะไรอย่างเงี้ยมีให้เราหมดเลยสำคัญมีลานจอดรถให้แล้วก็อยู่ในเมืองสามารถออกไปหาอะไรกินได้ งั้นเดี๋ยวขอล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วเดี๋ยวเปิ้ลพาไปกินของอร่อยกันค่ะ ออกจากโรงแรมมานะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็จะมากินข้าวที่ร้านครัวเจ๊โชค เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านดั้งเดิม แล้วก็ถ้าอยากกินปลาอร่อยๆต้องมาร้านนี้ค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะ จากโรงแรมขับมาประมาณ 5 กิโล ครัวเจ๊โชคค่ะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยนะ แต่ว่านี่ขอบคุณค่ะ ที่ร้านนี่คือโต๊ะเต็มเต็มเต็มหมดแล้ว ใครมากินครัวเจ๊โชคนี่มาเร็วๆเลยนะ อาหารที่สั่งมาแล้วนะคะ ต้มยำปลากดคังน้ำใส ดูเนื้อปลาดิโหดูเด้งมากเลย โอ้โหกลิ่นนี่คือแบบว่าหอมอบอวนมาก นี่เนื้อปลาขาวๆเลย โอ้โห รสชาติดี ไม่เผ็ดจัดไม่เปรี้ยวจัด แต่ว่ากลมกล่อม ปลาหวานเข้ากับน้ำซุปมาก แล้วเนื้อปลาเด้งดีมากเลยสดอ่ะปลาหวานมากพี่ฮะถึงว่าเขาบอกว่าถ้ามาพิโลกนะคะ ต้องมากินปลา อุ้ยปลาหวานมากเลยอ่ะ ฉู่ฉี่ปลาโชกุน คือเครื่องนี้คือหอมมาเลยอ่ะทุกคนนี่
อยากค้นเลยโอ้โห
ไม่หวานนำ ไม่เผ็ดนำ แต่ว่ารสชาติมันกำลังพอดีอ่ะ อร่อยกลมกล่อมกับน้ำแกงราดลงไปเลย น้ำแกงอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย นี่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ชื่อว่าทอดมันกุ้งล้วนๆ เขาบอกเลยว่าทอดมันของเขาเนี่ยจะไม่มีมันหมูปน เป็นกุ้งล้วนๆเลย นี่ ไม่มีมันจริงๆด้วย ข้างนอกกรอบๆ ข้างในหอมกุ้งมาก อร่อย ทุกคนคะ ตอนนี้เปิ้ลกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้เขามีปลาให้เลือกแบบหลากหลายชนิดนะคะ อย่างเปิ้ลนะ เปิ้ลเลือกมา2ชนิดก็มีปลากดคัง แล้วก็ปลาโชกุน จริงๆเขามีปลาขาวปลาอะไรอีกเยอะเลยนะคะ รสชาติของที่ร้านเขาทำได้แบบพอดิบพอดีไม่มีอะไรโดดเกินไปอ่ะ ทำให้เรากินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปริมาณก็คือได้เยอะมาก ตอนนี้อิ่มของคาวละ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลไปหาของหวานกินต่อนะคะ ตอนนี้เปิ้ลกำลังจะเดินไปกินทับทิมกรอบ3หนุ่มค่ะ เขาบอกว่ามาพิษณุโลกไม่กินทับทิมกรอบ3หนุ่มเหมือนมาไม่ถึง เดินไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนร้านอยู่ตรงนี้ ติดกับปตท.เลยเนอะแล้วก็คนเยอะๆ โอ้โห จะมีที่นั่งไหมเนี่ย แต่ละร้านที่เปิ้ลมานี่คือคนเพียบๆเลยนะคะ 2 คนค่ะ
นั่งได้เลยพี่ว่างนั่งได้เลย
นั่งได้เลยเหรอคะ มาถึงเนี่ยเห็นชัดเลยดูสิทับทิมกรอบสามหนุ่มเขาวาดตรงกำแพงด้วยนะ แล้วก็คนเยอะมาก มาแล้วค่ะทุกคน เปิ้ลสั่งเป็นทับทิมกรอบรวมนะคะ ก็มีทับทิมกรอบ โอ้ แล้วก็มะพร้าวอ่อน ถั่วแดง แล้วก็แห้ว ไม่หวานจัด หอมกะทิ ทับทิมกรอบก็กรอบ อร่อย แล้วก็สดชื่นมาก เดี๋ยวลองมะพร้าวอ่อน อร่อย อร่อยเฉยเลย ถึงว่าคนเขาเยอะ
เต็มทุกโต๊ะเลยเนาะ
อร่อย ทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลแอบให้ดูว่าคนเยอะมาก นี่
เต็มซอย
<laughs> อร่อยไหม
คนเต็มซอย อร่อยมาก
และนี่ก็เป็นเมนูขนมปังนะคะ เขาสั่งกันทุกโต๊ะ เปิ้ลจะพลาดได้ไง นี่ค่ะ พริกเผา กลิ่นหอมพริกเผามาก และอีกไส้หนึ่งนะคะ ก็คือสังขยาค่ะ มันหอมจริงนะ พริกเผาเขาหวานๆเนาะ ก็เลยเข้ากับขนมปัง
2 อัน 25 บาท
ปิ้งกำลังดีด้วยนะ ชิ้นไม่ใหญ่เกินไป หอมกลิ่นขนมปังปิ้งอ่ะ แล้วมันเข้ากับพริกเผาที่มีความหวานนิดๆอ่ะ ไม่เผ็ดเกินไปไง ใครมาพิษณุโลกนะคะ อย่าลืมแวะมานะ ร้านทับทิมกรอบสามหนุ่ม อร่อยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลตื่นเช้ามากนะ ตอนนี้8โมงเช้าเปิ้ลมาที่ตลาดใต้หรือตลาดเทศบาลพิษณุโลก เดี๋ยวจะไปเดินเล่นตลาดแล้วก็หาของกินกันนะคะ โอ้โห ขายของเพียบๆเลย คึกคักมากเลยนะคะ ตลาดใต้ และนี่เปิ้ลเห็นบอกว่าปลาแนมกับมันนึ่ง คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราลอง เป็นขนมใช่ไหมคะ
ขนมค่ะเป็นขนมนี่คือปลาแหนมค่ะ
ปลาแนมเนี่ยนะคะ
แม่จะหมดแล้วแม่
จะหมดแล้วค่ะจะหมดแล้ว
อ๋อ ขายเฉพาะพิษณุโลกกำแพงเพชรนะพี่ฮาร์ด เท่าไหร่คะ
2 อัน 20 บาท
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
ปลาแนมนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ปลาแนมขายดีจังเลย
จะหมดหม้อแล้ว
นี่ก็มีติ่มซำด้วย มีจอปูด้วยพี่ฮาร์ด ร้อนมากทุกคน เหมือนจะไม่ร้อน <laughs> เดี๋ยวเรากินติ่มซำกัน จากที่เปิ้ลเดินมาจากตลาดใต้นะคะ ตรงตลาดใต้เนี่ยก็จะมีร้านติ่มซำนะคะ ชื่อว่าสุนฮะฮวดค่ะ เนี่ยตอนนี้เปิ้ลก็สั่งติ่มซำไปแล้ว แล้วก็สั่งอันนี้เป็นอากงนะคะ เป็นโอเลี้ยงใส่นม แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเป็นชุดน้ำชามาให้เราด้วยค่ะ อากงเย็นกันค่ะ หอมกลิ่นโอเลี้ยงชัดมากเลยอ่ะ นี่อร่อยไม่ได้กินแบบโอเลี้ยงใส่นมมานานมากแล้วเมนูแรกมาแล้วนะคะเป็นโกยซีหมี่ค่ะทุกคนน่ากินมากแล้วก็หอมมากดูสิคะเครื่องแน่นเลยมีทั้งกุ้งทั้งเห็ดนี่เส้นโกยซีหมี่น่ากินไหมทุกคนอุ้ยทุกคนมีหมี่สองแบบมีหมี่เส้นขาวๆแบบนี้แล้วก็มีบะหมี่เป็นสีเหลืองอ๋อมีหมี่สองแบบในหนึ่งชามถึงว่าชื่อบะหมี่สองจักรพรรดิ เส้นหมี่ซั่วอร่อยมากเลย เห็นเขาคุยกันอยู่บอกว่าที่พิษณุโลกเนี่ยทำเส้นหมี่ซั่วได้ดีมาก อร่อยอ่ะไม่ปรุงอะไรเลยนะ ชิชงชิโชไม่ใส่เลยอร่อยและนี่คือติ่มซำที่เปิ้ลสั่งมานะคะทุกคน อลังการไหมเขาจัดมาให้แบบนี้
เยอะมาก
<chuckles> เยอะมากอันนี้เป็นแบบว่ามีไข่กุ้งด้านหน้าด้วยนะ
เป็นแบบมาเก๊าเลยเนาะ
เออใช่เหมือนมากแล้วนี่คือหยินหยางไงค่ะแบบเป็นไข่แดงแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าจีบทุนหะหวด
อันนี้เขาเป็นแบบจีนนะ
เป็นแบบจีนเลยล่ะ
ไม่มีกระเทียมเจียวนะใช่ไหมเออ
ใช่
แล้วก็จะมีไข่กุ้งข้างหน้าเนาะเออ
ใช่ อร่อยมากเลยกลมกล่อมหวานหอมละมุนไม่มีมันแล้วมันกัดพร้อมกับไข่กุ้งมันกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดอย่างเงี้ยค่ะนี่เมนูหยินหยางนะคะนี่เดี๋ยวเปิ้ลแบ่งให้พี่ฮาร์ดเดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมค่ะทุกคน
มันมีอยู่จริงเหรอความยุติธรรมเนี่ย
มันมีอยู่จริง ไข่แดงอร่อยมากไข่แดงไม่เค็ม
อืม
ละมุนอันนี้ก็เป็นฮะเก๋านะคะฮะเก๋าก็เป็นเมนู recommend ของทางร้านนะเป็นเมนูแนะนำค่ะ นี่ แป้งไม่เละเลย เหนียวนุ่ม อร่อยกำลังดี นี่เปิ้ลต้องขอบคุณเลยนะคะเพื่อนๆในเพจที่เข้ามาแนะนำร้านอาหารที่พิษณุโลกให้เปิ้ลนะเพราะว่าเปิ้ลก็ไม่ได้มานานมากแล้วถ้าไม่ได้เพื่อนๆนี่เปิ้ลไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็ต้องบอกว่าทุกร้านที่ทุกคนแนะนำมานี่คืออร่อยมากแต่ว่าเปิ้ลตามกินไม่หมดแน่เลยเพราะเปิ้ลมีเวลาน้อยเดี๋ยวเปิ้ลต้องขับรถกลับเชียงใหม่อีกยังไงเดี๋ยวเปิ้ลจะตามมากินอีกนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะเดินที่ตลาดใต้อะค่ะเปิ้ลได้ขนมมาเขาบอกว่าเป็นขนมโบราณท้องถิ่นชื่อว่าขนมปะแนมนะคะให้กินกับเนี่ยค่ะเขาบอกว่ากินกับใบไม้ลูกจริงๆก็คือเป็นใบชะพูเปิ้ลก็ไม่รู้ไม่เคยกินนะคะ
ไม่ข้าวกับ เห็นมีหัวหอม
ใช่ไหมเขาคลุกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือปะแนมนะคะครั้งแรกของเปิ้ล ที่พิษณุโลกค่ะ มันอร่อยแต่มันอธิบายรสชาติไม่ถูกว่าเหมือนอะไรอะไม่เหมือนอะไรเลยอะ
คุณป้าเขาขายดีมากเลยเนาะ
ปะแนมก็คือปะแนมจริงๆ
<laughs>
ขนมอะไรไม่รู้อธิบายรสชาติไม่ถูกแต่มันอร่อยมากทุกคนใครเคยกินปะแนมหรือรู้ว่าเขามีส่วนประกอบอะไรนี่มาบอกเปิ้ลนะคะมันอร่อยแต่ว่าเปิ้ลไม่เคยกินมาก่อนแล้วเปิ้ลก็เลยอธิบายรสชาติไม่ถูกว่าเหมือนอะไร ได้ไหม เราอธิบายรสชาติไม่ถูกปลาแนมก็คือปลาแนมจริงๆ
แต่ก็อร่อยเข้ากัน
แต่ก็อร่อยเปิ้ลกินหมี่ซั่วแล้วเปิ้ลติดใจมากนะคะก็เลยถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าให้ไปซื้อร้านโชห่วยในตลาดชื่อร้านเป็งเซียงมีขายจะต้องกินหมี่ซั่วมังกรหงส์ด้วยนะไปกันค่ะโอ้ตลาดเก็บแล้วนี่ประมาณ 9:30 นอะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปร้านในตลาดร้านเป็งเซียงเราไปซื้อกัน ร้านนี้เลย สวัสดีค่ะนี่ค่ะต้องกินที่นี่ original แล้วก็อร่อยใช่ไหมต้องเป็นมังกรหงส์
อืม อร่อยลองดูได้อีกทีเอออร่อยก็มาใหม่อีก
เฮ้ยอะไรก็มาใหม่อีก3ห่อ
เอาไปหมดเลย200 บาทเนี่ย
อ๋อหมดเนี้ย
หมดถุงเนี่ยเหรอคะหนูนึกว่าถุงเล็กนี่
200 หมดเนี่ย 200 ไม่200เอาคุณใส่ไปเลยใส่
200นี่คือ5 ห่อนี่ใช่ไหม5ห่อ200งั้นหนูเอาหมดเนี่ยแหละหนูเอาถุงนี้เลยหนูก็นึกว่าถุงเล็กเขาบอกว่าต้องยี่ห้อนี้และต้องร้านนี้นะคะ
ค่ะค่ะ จ้าใส่10 ปีแล้วเกือบพอ100 ปี
อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะตาย
ค่ะ
นี่นะคะใครมาต้องกินยี่ห้อนี้นะมังกรหงส์เป็นยี่ห้อดั้งเดิมเลยนะเส้นเหนียวหนึบแล้วก็ผัดก็ไม่ขาดไม่เละอร่อยมากเลย200ได้5ห่อเป็นแวะมาไหว้ศาลหลักเมืองพิษณุโลกนะคะมาถึงที่แล้วก็ต้องไหว้ศาลหลักเมืองกันหน่อยค่ะ มาแล้วก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะนี่ค่ะเราไหว้ศาลหลักเมืองตรงนี้นะคะด้านหลังตรงนั้นก็คือพระใหญ่เลยค่ะวัดใหญ่นะคะอยู่ตรงนั้นเองโอ้โหมาพิษณุโลกเที่ยวง่ายๆ มาแล้วค่ะได้ลูกตาลแล้วก็น้ำตาลสดมากิน ขออภัยในทรงผมที่ยุ่งเหยิง เพราะกำลังนั่งรถสบายนี่ค่ะได้ลูกตาลมานี่ แล้วก็น้ำตาลสดเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำใหม่ๆทุกวันนะ
อืมน่ากินจังเลย
น่ากินมากเลย โอ้ย หอมสดชื่นจริงเลย ความสุขเวลาขับรถต่างจังหวัดมันเป็นแบบเนี้ย จริงๆเปิ้ลชอบมากเลยนะคะเวลาขับรถต่างจังหวัดมันจะมีของอะไรแบบนี้ตลอดทางเนี่ยชอบมากเลย สดชื่นไหมคะ
อืม หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เนาะ
หอมสดชื่นมาก
อืม น่าไปใส่อเมริกาโน่เลยเนาะ
เนาะ ใช่ไหมแต่ก่อนเราชอบขับรถก็สนุกแบบนี้เนาะตอนนี้กลับมาขับก็สนุกอย่างนี้อีกแล้ว
อืม โอ้ หอมมากเลย
อร่อยมาก
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วตอนนี้นะคะทุกคนเปิ้ลก็มาถึงที่ลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เปิ้ลก็เลยแวะพักนะคะ เข้ามาที่เซ็นทรัลเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเนาะเข้ามากิน MK กันซะหน่อย ก็ขับรถจากพิษณุโลกนะคะเนี่ยมาถึงลำปางเนี่ยโอ้โหรถก็โอเคดีนะคะ ภารกิจรับน้องถือว่าใช้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวพอหลังจากที่กิน MK อะไรเสร็จแล้วเปิ้ลก็ขับรถยาวถึงเชียงใหม่เลย วันนี้เปิ้ลขอกินข้าวให้เสร็จแล้วก็กลับเชียงใหม่ก่อนนะคะ รถดีมากคนพิษโลกใจดีมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย